ศาลแป๊ะกงหลังใหม่วันนี้ วัตถุประสงค์ในการสร้างศาล ที่ประทับองค์แป๊ะกงหลังใหม่ เนื่องจากศาลแป๊ะกงหลังเก่ามีขนาดเล็ก และชำรุดทรุดโทรมเพราะสร้างมานาน คณะกรรมการจึงทูลถามองค์
สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์ประกอบพิธีเปิดซุ้มประตูและศาลองค์แปะกง
หน้าที่ที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ที่สุสานสงบนิรันดร์อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับ
และในวันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เดินทางมา
ที่สุสานสงบนิรันดร์ ตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ณสุสานของสมาคม พี่น้องชาว
สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์
เทพนิมิตก็ดีนะครับ
ได้ประกอบพิธีเปิดซุ้มประตูทางเข้าสุสาน
รวมทั้งท่าน
และศาลแปะกง โดยมีดร.ประธานสุรกิจบวร
ขณะนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะฮะผมขอ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธี นายกิจจาตันตราการนายกสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์กล่าวว่า สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จนกระทั่งปัจจุบัน และในปัจจุบันสุสานแห่งเดิมหรือสุสานชุมแสงมีความคับแคบ ด้วยบัญชาขององค์ฮุโจวจึงได้กำหนดพื้นที่ใหม่ คือสุสานสงบนิรันดร์ตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด จากนั้นได้มีการสร้างซุ้มประตู สร้างศาลแปะกงหลังใหม่ พร้อมปรับปรุงขุดสระน้ำทางด้านหน้าของศาลแปะกงจนแล้วเสร็จ ทางสมาคมจึงได้มีพิธีในการเบิกเนตรองค์แปะกง และทำพิธีนำแปะกงเข้าประทับในศาลหลังใหม่ พร้อมกันนี้ได้ประกอบพิธีเปิดซุ้มประตูทางเข้าสุสานสงบนิรันดร์ และเปิดศาลแปะกงในโอกาสเดียวกัน ทั้งนี้การก่อสร้างได้รับงบประมาณจากการบริจาคของสมาชิกและผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งต่อจากนี้จะได้มีการสร้างศาลาอเนกประสงค์ขึ้นอีกหนึ่งหลังแทนศาลาหลังเดิมที่ชำรุด เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่จะมาประกอบพิธีณสุสานแห่งนี้อีกด้วย สำหรับบรรยากาศของศิษยานุศิษย์ของท่านฮุโจจากพุทธสมาคมต่างๆได้มาร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงด้วยความศรัทธาทั้งจากจังหวัดตราดและจังหวัดอื่นๆเช่น สมาคมพุทธศาสตร์สงเคราะห์จังหวัดระยองมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์ลำนาลายจังหวัดลพบุรีและมูลนิธิพุทธธรรมสามสิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้นครับ